นี่ก็เป็นทางที่ว่าค่อยมาขี่รถถีบนะพวกเจ้าเนาะต่อวิดีโอ2พวกเจ้าวิดีโอที่1เป็นค่อยพาพวกเจ้าไปนั่งกินนั่น กระแลมแคมแม่น้ำนะพวกเจ้าเนาะลมโอ้ลมกันแล้วแล้วบัดนี้สิพาเบิ่งทางที่ว่าเขาขี่รถถีบ ก็ เป็นทางอันของหมู่บ้านแหละพวกเจ้า ติดกับป่าไม้เนาะด้านเทิงนี่ก็เป็นกำแพงของบ้านประชาชนพวกเจ้า นี่ก็เป็นป่าไม้ ป่าไม้ก็ติดห้วยน้ำพวกเจ้าอีกบ่อนหนึ่งเนาะ ที่อันเมื่อวานนี้ค่อยพาพวกเจ้าไปเป็นอันป่าไม้ติดแคมแม่น้ำพวกเจ้าเนาะ อันนี้เป็นป่าไม้ อยู่ใกล้บ้านประชาชนนี่กับบอนบอกเจ้าเลี้ยงป่า หาป่าอยู่นี่พวกเจ้า นี่ก็ขัวห้วยน้ำน้อย โอ้แต่ น้ำธรรมชาติพวกเจ้า เห็นบ่ ลองไปเบิ่งเบิ่งนี่ เพราะน้ำบ่หลายไปได้พวกเจ้า เพอเดี๋ยวนี้ฝนมันบ่ค่อยตกแล้วเด้พวกเจ้ามันจากฤดูแล้งเด้มันสิไปฤดูแล้งละอันน้ำนี่มาแต่เทิงภูเขาพวกเจ้าไหล หลังจากที่ไหลจากภูเขาลงมามันก็จะไปแม่น้ำใหญ่พวกเจ้า ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ขี่ไปทางนี้เนาะหน่อยนึงเนาะแต่ค่อยบ่เข้าไปในพวกเจ้ามันเป็นป่าดงดิบเนาะย่านเดี๋ยวสิพาพวกเจ้ามาเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวนี้แล้วก็ขี่กลับออกไปทางหมู่บ้านนะพวกเจ้าเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆ บ่อนใดเปรี้ยวค่อยก็บ่ไปพวกเจ้า <laughs> ก็สิหยุดแต่อยู่นี่เนาะพวกเจ้าเนาะ ไอ้พุ่นมันก็อยากเปรี้ยวๆหน่อยนึงพวกเจ้าอันนี้ก็ย่างขึ้นไปถึงภูเขาเหมือนกันเนาะ ว่าบ่เคยไปทางนี้คือ ขั้นไปก็สิแม่นมีกับผัวมีลูกจังไปได้พวกเจ้าไปผู้เดียวบ่ได้ย้าน <laughs> เป็นแม่นางขี้ยานพวกเจ้า ไปขี่ก็ไปทางในเมือง การดีก็แก้นะพวกเจ้าเนาะ ว่ากันดีก็แก้พวกเจ้าไปใส่มาใส่ก็ต้องได้ระมัดระวังบ่แม่นสิไป โลโลเลเลนะพวกเจ้าเนาะ เสียชีวิตมามันซวยย้อนเด้อพวกเจ้าเอาคืนบ่ได้เนาะให้มีลูกน้อยพวกเจ้าต้องได้ระมัดระวัง ขี่ไป ลัดเลาะไปพวกเจ้า มีคนมาหาป่าอยู่นี่มีคนมาหาป่าอยู่ แม่น้ำน้อย ก็เป็นสวนสาธารณะที่ว่าข้อยเคยพาพวกเจ้ามาเล่นนะเนาะ ที่ว่า พาลูกสาวมาเที่ยวมาหยังก็มานี่มันก็บ่ไกลบ้านพวกเจ้าอยู่นี่ก็ห่างจากบ้านข่อยประมาณ2 ลัก 3 ลักนี่แหละพวกเจ้า เป็น บ้านที่ว่ามีธรรมชาติเหมือนกันเนาะติดธรรมชาติล่ะ ก็ บรรยากาศดีพวกเจ้าแต่มื้อนี้บ่วันอาทิตย์คือบ่เห็นคนมาเจ้าก็เจ้าไปไส แต่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยคือขึ้นเนาะ ปีใหม่ฟ้าใหม่พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อพวกเจ้าเด้อ รวยพรไป อันใดซกๆใสๆก็ฮับเอาไปเลยทุกคน น้องบอนค่อยเคยมากินข้าวปิกนิกอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นบ่อนนั่น เด็กน้อยปีนก้อนหินนะพวกเจ้าปีนภูปีนผาเนาะก็จะมาเฮ็ดไว้อยู่นี่ บ่อนเล่น แต่แปลกมันนี่บ่มีผู้ใดมาน่าจะเป็นตอนแลงติเด็กน้อยมาเด็กน้อยหน่อยเดียว เด็กน้อยบ่หลายพวกเจ้า ออมยอมแอมยำ เด็กน้อยมาขี่รถถีบ 2-3 คน แปลกน่าจะมีบุญอยู่บ่เขาจะไปบ่อนอื่นบ่ มื้อเช้านี่ก็มีตลาดมื้อสองแต่ว่าข่อยบ่ได้ไปนะพวกเจ้า มันไกลบ้านแน่ผัวข่อยแล้วก็ขี่ข้านไปแล้วมันเมื่อยพวกเจ้า ขี่รถไกลเนาะหาก็มาแต่ภาคใต้พวกข่อยก็ได้ หาก็พากันไปเวียกมาก็ บ่ได้มาบ่ได้ไปไกลหลายก็เลยนี่ก็เป็นบ่อนเล่นเด็กน้อยเห็นบ่ สมาคมนี่ก็ไป นี่ก็เดินตีบานพวกเจ้าเดินตีบานเดินเตะบานเนาะ ก็ บ่อนตีบุญพวกเจ้าอยู่นี่นะเห็นบ่ ตีบุญส่วนหลายก็มีแต่คนแก่มาตีบุญเขาเจ้านัดสมาคมเขาเนาะมาตีบุญอยู่นี่ มื้อนี้มีเลือกตั้งเลยพวกเจ้า บ่แม่นเลือกตั้งรัฐบาลได้เลือกตั้งอัน หมู่บ้านพวกข่อยก็เจ้ากำลังสิรณรงค์ให้กับอัน พนักงานรักษาความปลอดภัยของบ้านนะพวกเจ้าบ่แม่นตำรวจเด้เป็นพนักงานอัน security บ้านนะพวกเจ้า ว่าสามารถพกปืนได้บ่เนาะ กะก่อนกะเจ้าสิเฮ็ดกฎระเบียบหยังมาก็เจ้าก็ให้ประชาชนอาศัยในหมู่บ้านนะพวกเจ้าโหวตเนาะ มีส่วนร่วมใน มีส่วนร่วมส่วนคิดเห็นเนี่ยออกความคิดความเห็นนะพวกเจ้าเนาะ ว่ามีสิทธิ์ได้บ่นะ แต่สำหรับข่อยข่อยคิดว่าบ่มีดีกว่าพวกเจ้าอันตรายเพราะว่า ปืนมันอยู่นำคนที่ว่า ใช้เป็นก็บ่อันตรายกว่าเนาะแต่มันอยู่คนที่ว่าใช้บ่เป็นก็อันตรายเด้อพวกเจ้าเคยเห็นบ่ตำรวจยิงกัน ประชาชนเสียชีวิตนะพวกเจ้าเพราะว่า ทำเกินกว่าเหตุนะพวกเจ้าเนาะ <laughs> มาก็ย้าน แต่ว่าก็มีแต่คนฝรั่งเศสไปเลือกตั้งไปโหวตได้นะพวกเจ้าเนาะไปออกเสียงได้ว่าซั่นเนาะ ว่าสิให้พนักงานรักษาความปลอดภัยบ้านนี่มีปืนได้บ่นะ ว่า เฮาเป็นคนเอเชียก็บ่มีสิทธิ์เลือกพวกเจ้าเนาะ <laughs> มีแต่บ้านเขาว่าซั่นเนาะพวกเจ้าน้อย ข่อยขี่มาทางตัวเมืองพวกเจ้า ก็เมืองของบ้านแหละพวกเจ้าอันนี้ก็โบสถ์ เคยมาถ่ายแล้วนะโบสถ์นี้เนาะ ผ่านมาตลอดข่อยนะพวกเจ้ามาทางนี้นะ เพราะมันใกล้ธรรมชาตินะข่อยมัก ก็เป็นหมู่บ้าน ก็บ้านน้อยแหละพวกเจ้าก็บ่ได้บ้านใหญ่เด้ เมืองเขาอยู่เป็นเมืองใหญ่เนาะอันบ้านออกมาก็มีบ้านยิบบ้านย่อยนะพวกเจ้าบรรยากาศ พักผ่อนอยู่บ้านอยู่ซอง ว่าค่อยจับกล้องนะค่อยก็ได้ระวังนะพวกเจ้าญาติตำรวจขี่รถผ่าน <laughs> เพราะว่าคันตำรวจมาล้าน ย่านถูกจับนะพวกเจ้า <laughs> ก็ได้ระมัดระวังเขา แนมซ้ายแนมขวา อันนี้ก็เป็นอันห้องเช่าพวกเจ้าห้องเช่าเนาะเป็นอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์แต่ละบ่อนก็มีหลายแบบพวกเจ้า หน้าตาก็บ่คือบ้านเฮาเนาะ วิวเทิงภูเขาพวกเจ้า อีกมุมนึงเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็ปลูกต้นองุ่นอยู่นี่พวกเจ้า นี่ก็เป็นทางที่ว่าค่อยขี่รถถีบมาเนาะพวกเจ้าเนาะ ก็เป็นนั่น ธงเข้าแล้วก็เบื้องนี้ก็เป็นดอกกอซ่านะพวกเจ้าเนาะ อันนี้ก็ทางขี่รถถีบทางยาง ทางรถไถพวกเจ้า <laughs> ก็สิเป็นเจ้าของดินแล้วพวกเจ้าเนาะมาเฮ็ด งามเนาะพวกเจ้าเนาะ ทางมันอยากคุกคักหน่อยนึงพวกเจ้าเพราะว่า ฝนตกแล้วมันกับรถไถมันไปมาเนาะมันก็อยากคุกคักหน่อยนึง โอ้ย ตอนค่ายค่ำยามแลงก็มีคนไม่ออกกำลังกายนะพวกเจ้า พี่เจ้าไปทางนี้ก่อน งามเนาะพวกเจ้าเนาะ นี่ก็เข้าเจ้าได้เข้าเบลมาเข้าเม็ดเข้ามาให้งามพวกเจ้าเหลืองอารามแหละเจ้าได้มาเบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็เบิ่งดอกกอซ่าไปก่อน ทางคุกคักขนาดทางก็ได้ ต้องได้แนมเบิ่งนำพวกเจ้าว่าฉันปากแตก <laughs> งามเนาะ บรรยากาศทุ่ง เหลืองอารามพวกเจ้า อีกประมาณเดือนพอคิดว่าอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์หรือว่า1 เดือนพวกเจ้าต้นดอกสีเหลืองมันก็สิเบิดไปนะพวกเจ้าเนาะแล้วมากมันก็สิมานะพวกเจ้า จะได้มากกันมาแล้วเขาจะหาเบิ่งใหม่เด้อพวกเจ้าเด้อ ตอนนี้ก็สิได้ขอตัว กลับบ้านกันพวกเจ้าไปหับแปลลูกสาวก่อน <laughs> ไปทำหน้าที่แม่กับพวกเจ้าเมื่อหน้าจะมาลบกันใหม่พวกเจ้าเด้อบ๊ายบายสบายดี